หลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่ประเทศเนปาลเมื่อวันที่ 25 เมษายนที่ผ่านมาด้วยขนาดความรุนแรงถึง 7.8 แมกนิจูดด้วยกันนะคะก็มีความช่วยเหลือจากนานาประเทศหลั่งไหลเข้าไปอย่างต่อเนื่องรวมถึงประเทศไทยที่ส่งไปหลายช่องทางด้วยกันหนึ่งในนั้นคือโครงการ Hand for Nepal ค่ะที่ทุกวันนี้ยังคงส่งความช่วยเหลือลงไปให้นอกจากเรื่องของสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่จะส่งมอบลงไปให้แล้วนะคะยังมีเรื่องของการฟื้นฟูสภาพจิตใจให้กับชาวเนปาลด้วยทีมข่าว ทีเอ็นเอ็น 24 ได้ไปสำรวจสภาพจิตใจของชาวเนปาลหลังจากเหตุการณ์ผ่านมาแล้วกว่า 1 เดือนยังพบว่ายังคงมีบาดแผลอยู่แล้วก็ต้องการการเยียวยานะคะติดตามได้จากคุณฐานิดาสง่างามรายงานมาจากกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลค่ะ
यति हो, यति यति।
อันนี้คือบ้าน ทั้งหมดเลย
यहाँ होइन, यति हो।
กว่า1 เดือนที่ชาวเนปาลย่านธรรมสถาลีต้องอาศัยเต็นท์เป็นที่พักพิงชั่วคราวจนกระทั่งได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานและมูลนิธิต่างๆทำให้พวกเขากำลังจะได้ที่พักที่ทำจากสังกะสีนำอิฐและดินเหนียวทำเป็นกำแพงแบบง่ายๆระหว่างรอสร้างบ้านหลังใหม่ ตอนนี้ดิฉันอยู่ที่ย่านธรรมสถาลีในกรุงกาฐมาณฑุประเทศเนปาลนะคะซึ่งที่นี่ค่ะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวซึ่งชาวบ้านบางคนนะคะก็ยังไม่สามารถที่จะกลับเข้าไปพักอาศัยในบ้านได้นะคะจึงได้มีการร่วมแรงร่วมใจนำสังกะสีนะคะมาทำที่พักชั่วคราวเพื่อที่จะป้องกันแดดและป้องกันลมค่ะ เช่นครอบครัวของรัชชาชาฮีที่สมาชิกในครอบครัว9 คนเธอยังมีรอยยิ้มเสียงหัวเราะและกำลังใจที่จะสู้ชีวิตต่อไป
आइरहन्छ, त्यस्तो त्यस्तो शरीरै भइरहन्छ, नआएको बेलामा पनि आए जस्तो हुन्छ कि, त्यस्तो भइरहन्छ, त्यही हो।
ธรรมสถาลีเป็นเมืองเก่าแก่ลักษณะภูมิประเทศเป็นพื้นที่เนินเขาสลับพื้นที่ราบการเดินทางจึงค่อนข้างลำบากชาวเมืองส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมเช่นปลูกข้าวข้าวโพดและพืชผักต่างๆชาวบ้านที่นี่มีฐานะยากจนการสร้างบ้านจึงทำแบบดั้งเดิมคือการก่ออิฐฉาบด้วยดินเหนียวซึ่งเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นทำให้คนในเมืองนี้เสียชีวิต 19 คนจากจำนวนประชากร 6,500 คนบ้านเรือนพังเสียหายกว่า 900 หลัง จากการสำรวจบ้านเรือนในกรุงกาฐมาณฑุบางส่วนเริ่มกลับเข้ามาสู่สภาวะปกติแต่บางส่วนยังอาศัยเต็นท์ในพื้นที่โล่งแจ้ง สิ่งที่ท้าทายการทำงานของรัฐบาลเนปาลมากที่สุดคือการเร่งรัดสร้างที่พักอาศัยให้กับผู้ประสบภัยเพราะกำลังจะเข้าสู่ฤดูฝน
Rainy season is coming. The rainy season will continue for 3 months. So in 3 months' time, we have to provide enough shelter to the people. That is our duty. That is the biggest challenge before us. I hope that Nepalese future is very bright. Nepal will rebuild our country within some years.
ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวหลายประเทศส่งมอบความช่วยเหลือแต่ความช่วยเหลือบางส่วนยังเป็นไปด้วยความล่าช้าส่วนหนึ่งมาจากสภาพภูมิประเทศและการบริหารจัดการทำให้ของบริจาคจำนวนมากยังกองอยู่ที่บริเวณสนามบินตรีภูวัน ขณะที่ความช่วยเหลือของประเทศไทยภายใต้โครงการ Hand for Nepal ได้เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องโดยการนำของพระธรรมทูตสายอินเดียเนปาลทำหน้าที่เดินสายแจกของบริจาคจากนี้จะเริ่มเข้าสู่กระบวนการบูรณะซ่อมแซมโบราณสถานสำคัญที่พักอาศัยพร้อมทั้งอุปการะผู้ยากไร้เด็กกำพร้าให้ได้เรียนหนังสือต่อ
เด็กกำพร้าก็ดีผู้ใหญ่กำพร้าก็ดี ผู้ใหญ่กำพร้าเนี่ยเรามีศูนย์ ให้เลี้ยงดู ส่วนเด็กกำพร้าเนี่ยเรามีโรงเรียนต่างๆที่เรียนหนังสืออยู่ถ้าเขามีอยู่เราก็ส่งค่าเทอมให้เขา นะเสียค่าโรงเรียนให้เขา แล้วก็ ในส่วนของ เด็กที่ ยังยากไร้ ต้องการประสงค์จะเรียนต่อสูงๆในตัวเมืองเราก็นำให้เขามาเรียนแต่ถ้าออกจากบ้านไกลๆเนี่ยเราจะต้องคอยเขาบวช เพื่อจะได้อยู่ในความคุ้มครองของเราอย่างใกล้ชิด
เฟสต่อไปเนี่ย ทางสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์ท่านก็อยากจะให้ทำที่พักอาศัยชั่วคราวสำหรับ พุทธศาสนิกชนที่อยู่รอบๆวัดเพราะว่าเรามีวัดที่นี่ถึงแม้ไม่ใช่วัดไทยแต่เป็นวัดที่ เรียกว่าเจ้าอาวาสไปบวชที่ประเทศไทยหมดนะคะหลายวัดมากที่เสียหายพระสงฆ์ก็ไม่มีที่อยู่สร้างกุฏิพระแล้วก็สร้างเต็นท์ที่พักชั่วคราวให้ประชาชนด้วยนะคะเฟสต่อไปเฟสสุดท้ายก็คือเรื่องของการเยียวยาจิตใจเนื่องจากว่าพระสงฆ์เนี่ยท่านก็เป็นผู้ที่ดูแลเรื่องของ การเผยแพร่ พระพุทธศาสนาอยู่แล้วก็จะเข้าไปเป็นกำลังใจให้กับประชาชนพร้อมทั้งเผยแพร่พระพุทธศาสนาด้วย
ทานน้ำใจของคนไทยยังคงร่วมกันบริจาคให้กับผู้ประสบภัยเนปาลได้อย่างต่อเนื่องเพื่อช่วยฟื้นฟูและเยียวยาจิตใจชาวเนปาลให้กลับมาใช้ชีวิตแบบเดิมแม้ว่าต้องใช้ระยะเวลานานก็ตามกรตุลสินถ่ายภาพธนิดาสง่างามทีมข่าวสังคม ทีเอ็น 24 รายงานจากประเทศเนปาล